ฮัลโหล กลับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะวันนี้ผมเนี่ยในมินิเกมชื่อว่า Poppy Playtime Chapter 3 นั่นเองครับ โอเคมาอ่านเนื้อเรื่องดีกว่า หลับลึก Deep Sleep อะโอ้โห หลับโคตรลึก ภายหลังจากเหตุการณ์รถไฟคว่ำ คุณพบว่าตัวเองติดอยู่ข้างในส่วนที่ลึกกว่า พบกับเป้าหมายใหม่ โอ้โห มาท่านผู้ชม เอาไงดี มันมีให้เรา continue กับ new game อะก็ new game เลย understand มาแล้วว่า intro นะ VS
What's the time?
Playtime โอ้ โอ้ คุณว่า teaser นี้ฮะท่านผู้ชม
The wind's really scary.
ลมทำฉันกลัว ฉันหลับไม่ได้ เลย
We'll be okay, guys. I promise.
เฮ้ยทุกอย่างโอเคนะเพื่อน ฉันสัญญา
All winds blow away.
เดี๋ยวลมก็จะหยุดพัดแล้วล่ะ
Eventually.
น่าจะวันนั้น โอ้เสียงข้อสมจริง แอนมาแล้วฮะ เฮ้ย เฮ้ย วิลเลียมอัพตัน แคทแนป
Please, help us go to sleep, Catnap.
ได้หมดทำไมพวกเรานอนเถอะ เราต้องการมากเลยแคทแนปแคทแนปนอนนอนนอน โอ้ โอ้ smoke เรียบร้อยครับเป็นบ้าไปแล้ว โอ้ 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 โอ้เสียงขำมาขนาดนี้เลยเหรอ สติกแล้วหายไปเลยฮะ โอ้ ทุกคน รู้จักฮักกี้วิกกี้และป๊อปปี้เพย์ไทม์แต่ลูกๆของคุณจะ
Everyone knows Huggy Wuggy and Poppy Playtime, but are your children safe from Playtime Co.'s latest toy?
ปลอดภัยจากของเล่นล่าสุด ของเพย์ไทม์โคหรือ เปล่า
What you see here is Playtime Co.'s own Smiling Critters, a limited series cartoon meant to celebrate the release of the toys sharing its name.
สิ่งที่คุณเห็น อยู่นี่คือ Smiling Critters ของบริษัทเพย์ไทม์โค การ์ตูน limited ชุดนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองการเปิดตัวของเล่นที่ มีชื่อเดียวกัน
Yet both now face the fire sparked by the inclusion of one key member.
ทว่า ทั้งคู่ต้องเผชิญกับข้อพิพาทที่เกิดขึ้นจากการเข้าร่วมของ สมาชิกตัวสำคัญ
This
นี่คือแคทแนปและเช่นเดียวกับตัว
is Catnap. And like the others of his line, you just
ละครอื่นๆในกลุ่ม คุณสามารถดึง หางจิ้วๆของมัน
pull his little tail and
และ ดูไร้เดียงสาใช่ไหมล่ะ
seems innocent enough. However, parents across the country report their children experiencing
อย่างไร ก็ตามผู้ ปกครองทั่วประเทศ รายงานว่าบุตรหลานของตนประสบกับฝันร้ายที่แปลกประหลาดและมักจะมีอารมณ์รุนแรง
strange and often violent nightmares.
และ ข้างๆของพวกเขา
And beside them,
คือตุ๊กตาแคทแนปตัวน้อยที่ยิ้มแย้มของพวกเขา
their little grinning Catnap doll.
ในขณะความขัดแย้งกำลังปะทุขึ้น
Now, with controversy growing, Playtime Co.
เพย์ไท ม์โคได้ประกาศเรียกคืนตุ๊กตาแคทแนปทุกตัวและ
has announced the recall of all Catnap toys from the Smiling Critters line, his image cleared from all promotional material.
นำออกจากกลุ่ม Smiling Critters ภาพของเขาถูกลบออกจากสื่อส่งเสริมการขายทั้งหมด แต่ว่าผลกระทบ ที่เกิดขึ้นแล้ว
Damage already done,
มันจะหายไปง่ายๆ
will disappearing be that easy?
อย่างนั้นเลยเหรอ
The exact cause of these
สาเหตุของเรื่องราวที่เกิดขึ้นยัง ไม่ชัดเจนนัก
incidents still unknown, only one thing appears glaringly certain.
มีเพียง สิ่งเดียวที่แน่ชัดคือ
Your children
ลูกหลานของท่านจะไม่ปลอดภัยเมื่ออยู่กับแคทแนป
are not safe with Catnap.
โอ้ my god โอ้น่าโหลด เฮ้ย what the fuck แคปเดฟขโมยเราไป มันลากเรามา โอ้ อู้ดูหน้ามันลงสไลเดอร์อีกแหละ โอ้เบอร์ก็อย่างนี้เลยเหรอแต่เมาส์นี่คือแบบ speedrun มากฮะเมาส์แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว what เดี๋ยวเกาะไหนได้มาเนี่ยโอ้เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวผมตาย ผมตาย โอ้ ก็ตะขาผมอยู่เลยโอ้โอ้แบนตู เรียบร้อยฮะเปิดมาก็ตายเลยไม่จะได้ตั้งตัวไม่ได้อะไรเลยฮะ เฮ้ยเฮ้ยเนี่ย ใช่ปะ อ้าวเดินมาถูกปะเนี่ยอ๋อตรงนี้ฮะโอ้โหก็งง โอ้ยเผลอปล่อย โอเค แล้ว โอเคปล่อยมือมาเลยฮะ โอ้โหเมื่อกี้คือไอ้แคทแนปมันจะเอาเราไปบดเหรอใช่ไหมมา ว้าวลูกสูบลูกสูบเกมนี้เจ้าของเกมเนี่ยเขาเคลมว่าเกมมันค่อนข้างจะน่ากลัวน่าจะน่ากลัวจริงแหละเพราะว่ากราฟิกมันทำมาดูแบบมืดมนอะไรประมาณนี้ไม่ดูสว่างจ้าเหมือน Chapter 2 control คานโอเค ว้าว ประตูแดงมา เครื่องจักรอะไรวะน่ะ แอดดูดิ ยังไงวะน่ะแพลตฟอร์มกระโดดเหรอเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ปาโกบัตเตอร์ฮึดฮึด ฮึด ฮึดโอ้ นี่ ก็นี่ ปึ๊บโอเค ดึงมา แปะโอเค อ๋อเฮ้ยโย กระโดดไปปึ๊บปล่อย โอ้ระบบลำเลียง โอ้โห มันจะไปข้ามได้ไงวะ ต้องตกอยู่แล้วต้องตกอยู่แล้ว โอ้โหเฮ้ยเทปว่ะนี่ไง อี ไหน
All right, Miss Harper. Please explain the situation. Spare no detail.
อ่า
Well, like any night, all the children were getting to sleep. It was peaceful, quiet. Catnap had the red smoke in the room. Then suddenly there was this scream. <sighs> Nightmares happen, I know, but this, I mean, dilated pupils and quivering lips. The way her eyes darted around the room, and I swear, her hand in mine, it felt like her blood was boiling beneath her skin. She saw something too. Something horrible. I'm sorry. I don't mean to.
Miss Harper, we'll provide the very best care we can offer. You have my word. But this is important. Did Marie happen to describe what she saw?
Yes, a monster, she said that it was colorless. Gosh, I could feel the poor little heart pounding. For her, it was right there. And her movements, they were so wild. Arms flailing, legs kicking. I wanted to talk to her, see how she's doing. I really need to hear her voice right now.
That would not be advised, Miss Harper. There are many concerns we must address at this time. But vitals show normal, and we'll continue to monitor. She'll be okay.
No! Well, pardon me if I'm not comforted by that. <laughs> Just bring my little girl back to me. <laughs>
What the fuck ลูกมันตายเหรอเพราะไอ้แก๊สนั่นก็เลยเสียใจอะไรประมาณนั้น กดแท็บดูของได้เมื่อกี้มันบอกแต่ผมไม่ได้กดลองกดดูดิ ว้าว equipment เปลี่ยนมือได้ยังไงต่อ มือ เขียวต้องไปหาไฟฟ้า โอเคอ๋อนี่ปะอะไรวะเนี่ยเอามาใส่เหรออ๋ออย่างงี้ไฟฟ้าไฟฟ้าไฟฟ้านู่นปะได้ไงปาบวับโอเคแล้วก็เอามือฟ้าแปะ Let's go เป็นพลังงานจ่ายไฟให้ฮะร้อยกดปุ่มนี้กดอีกแล้ว
I'm Bubba Bubbaphant. Hey, I remember you.
เฮ้ยฉันจำนายได้นะอ้าว
An elephant always remembers.
ช้างตัวนี้จำคุณได้เสมอ
Want to know what I remember about you?
ดูไหมฉันจำอะไรเกี่ยวกับแกได้บ้าง What the fuck What เอ้ยโทรศัพท์เข้าคืออะไรอะโทรศัพท์อยู่ไหนอะโอเคนี่ไงฮัลโหล
Hey, hey, can you hear me? You look kinda lost.
เฮ้ย
I don't want you to die, so I'm gonna help you. Check this out. Look at the tube thing on the back wall.
ฮะ
Ready? Ba-boom! You can use that battery to open the door.
ฮะ What เราสามารถเปิดประตูได้แล้ว โอ้โหแล้วไอ้เสียงเด็กนี่คือใครเหมือนว่ามันเป็นใครวะ
Whoa!
ว้าว
Did you do that? I guess that's where Catnap found you. I know you're probably mad at Poppy for not letting you escape, but she needs you.
เออ
We need you.
เฮ้ย
You are our mission. Together, we can save a lot of people, including you. Playcare is straight ahead. It's the home of Catnap, one of the smiling critters. There used to be 8 of them, I think. Now it's just him. Playcare is his church, his hunting ground, whatever he wants it to be. You better get moving quickly. We'll keep in touch. Oh, and by the way, my name is Ollie. Nice to meet you.
โอ ลี่ ที่ได้เจอ What the fuck โอ้โหมันชื่ออะไรนะคิสซี่มิสซี่ทำไมเปื้อนเลือดไปแล้วอ่ะอ๋อนี่ Playcare นะฮะเริ่มเข้าสู่โซน Playcare แล้ว Security โอ้โหโคตรคุ้นเลยคุ้นจากเกม Five Nights at Freddy's อ่ะโอ้โหใจเย็นๆอะไรวะน่ะ QE ฮะ What the fuck อ๋ออย่างนี้เหรอ แล้วปล่อยยังไงอะเอ๊ะเดี๋ยวนะ จะบอกแล้วว่า นี่โอ้ยกระตุกเลยโอเคฮะโอ้โหสมองโยอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เหมือนเดิมฮะ มือเป็นไร มือเป็นไร What the hell โอ้ภาพสวยอะโหตรงนี้มันก็ที่เดิมหรือเปล่าอะแล้วมาทำไมเนี่ยอ๋อเปิดใช้งานได้แล้วโอเค Let's go ผมคิดเองหรือเปล่าวะหรือว่าเกมนี้เสียงเพลงมันน้อยมากมีแต่เสียงน้อยฮะเสียงเพลงแบบไม่ค่อยมีเลยหรือเปล่าหรือมันเป็นมาตั้งแต่ภาคแรกแล้ววะเฮ้ยโอ้ Chica the Chicken
Hey, I'm Kickin' Chicken! Wanna go outside and hang out?
Chicken Chicken อยากออกไปข้างนอกหรือเปล่า
It's looking pretty rad outside!
ดู pretty red outside คืออะไรวะดูสีแดงที่น่ารักนั่นสิคืออะไรอะดอกไม้เหรอ
I've never been outside before.
ฉันไม่เคยออกมาข้างนอกมาก่อนเลยฮะ
Will you come with me? I'm scared.
คุณจะมากับฉันหรือเปล่าฉันกลัว
Here, follow me. I'll step out first.
เดี๋ยวฉันเดินนำไปก่อน เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วสลายไปเลยฮะจังหวะนี้คืออะไรมันโดนฆ่าเหรอใช่ไหมเดินออกไปข้างนอกปุ๊บโดนฆ่าเลยไหนอะไรเดี๋ยว เปิดวัดอ๋อดึงทั้งหมด ใช้งานได้แล้ว โอ้
Hello.
ฮัลโหล
My name is Elliot Ludwig.
ฉันคือ อิเลียนลักวิด
When you look around at the world today, what one thing do you think it needs more of?
อิเลียนลักวิก ฮะ
I asked around once.
หน้าตา เซนเซอร์อีกแล้ว
Money, I never have enough. Understanding, I can never get any. Faith, the common man has lost it. Each answer was different, and I could perhaps see some little truth in each. But I think each was also missing something. Something simple. You see, not one of them could muster a smile.
โอ้อะไรเนี่ยโรงงานอะไรวะน่ะ
A smile is hope. A smile is love. A smile is understanding. And there is nothing more gratifying to my soul than being the reason for a child's smile. To be the spark that ignites all their hopes and dreams. For it is only through hopes and dreams that we may create a better world. One where our children need not be afraid. One where they are protected. After all, this company and its toys are nothing without them. These children deserve to smile. They deserve to love. And they deserve a safe home. That is why it is with enormous pleasure that as the founder of Playtime Co., I announce
โอ้สวยจัด
Playcare,
เพแคร์
our very own on-site orphanage. But it's not only that. It's a school, a playhouse, a place to belong.
เอ
Our very own ecosystem beneath the surface, dedicated in every inch and detail to ensuring a child's smile.
อ
Its teachers and counselors, mothers and fathers, until such a time they have all of that in you. May Playcare bring joy, inspiration, and smiles to all who enter these doors. For what gives life its meaning if not a smile?
โอ้โหถ้ามันยังเปิดอยู่นี่มันสวยมากเลย นะ
It's me again,
อ้าว
Ollie.
เอารีมาอีกแล้ว
Cool place, right?
ที่สวยใช่ไหมล่ะ
The kids used to live here.
เด็ก ใช้ที่เพื่ออยู่
Anyways,
โอเค
do you see that statue in the middle of the room?
แต่ชื่อ
Take the stairs that go under it. There's a really cool room in there that powers literally all of Playcare. I can give you a key down there.
Hi there, I'm Picky Piggy. Let's eat.
วันนี้ทุกคนฉันชื่อพิกกี้พิกกี้มากินกันเถิด Dog Day วันหมา
Dog Day says, fetch!
Dog Day พูดว่า Fetch Bobby Bear Hug
Hi, I'm Bobby Bear Hug. Wanna know how much I love you?
วันนี้ฉันชื่อ Bobby Bear Hug รู้ไหมว่าฉันรักคุณมากขนาดไหนน่ะโอ้ยลงมา แล้ว
Under the statue!
ก็ under แล้วนี่ไงไหนล่ะ key อ๋อนี่มาละ โอเค
So, you got the key. Now the question you're probably asking yourself is, where does it go?
อ่า
Well,
ใช่
head back out, and you should find a door just to the left of the cable car you took down here.
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ชัวร์เลยชัวร์เลยเชื่อผมชัวร์ นั่นไงบอกแล้ว โอ้ เพลงเก่ามากโอ้
Welcome to the gas production zone,
Gas Production Zone
the beating heart of the whole evil Playcare system. All that gas you see coming from the machine is made right here in the factory.
โอ้
It's called the red smoke. Right now, it's all headed off to the right. We need to make that red smoke go left instead. That's how we can get to him. The machine will probably have a few dumb safeguards for you to work around, but I think you can do it. I'll call you once it's done.
ต้องไปหาไฟมาเอ๊ะนั่นปะนั่นปะนั่นปะอ้าวนี่จะละ วับ let's go มีเทปให้ดูได้อะโอ้โหมันแตกอย่างนั้นน่ะ what อันนี้ก็ไปไม่ได้แล้วเอ้ยอะไรวะ scrolling เพื่อเปลี่ยนมือโอ้โหโคตรเท่ลองเปลี่ยนมือดิ ทำไมต้องหมุนมาด้วยวะ jumper ว่ะ ใน teaser มีอยู่ฮะจำได้โอเค ตุ๋ย ตุ๋ยโอ้ สายกระโดดชอบเลยฮะ โอ้ย ปึ๊บ แล้วไงต่อ อ๋อดึงลงมาโอเคจับไปเฮ้ยฮะโอเค อ๋อแล้วจะไปไงต่ออ๋อเดี๋ยวรู้ละ โอ้อัลเบิร์ตไอน์สไตน์จะชัดเลยอ่ะผมอ่ะคุณข้ามประตูไปฮึบ โอเค ไปเล่นเกมนี้สมองบวมได้เลยเนี่ยอ่าฮะมาอีกแล้วเฮ้ยนี่ไงได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อุ๋ย อุ๋ย โอ้ไม่ได้อีกแล้ว อดเท่เลยอ่ะไหนดูซิเมื่อกี้ยิงตรงไหนนะตรงนี้ปะ ไม่ใช่ดิตรงนู้น ปึ๊บปั๊บปุ๊บโป้ยเรียบร้อย ไปไง แล้วไงต่อ เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วลองอันนี้ อ่ะลอง ยิงอันนี้ โดนแล้วเรียบร้อย GG ฮะ เรียบร้อยทางออก ทางออก เฮ้ย แก้ไข puzzle ไปแล้วอะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาช้าแต่มานะ เฮ้ย เฮ้ยออนไลน์แล้ว ออนไลน์แล้ว โอ้ย เฮ้ย
Oh no! Someone killed the power. Okay, I sent you another key. It's under the statue. Use it to get into Home Sweet Home. Then once you're inside, find the building's backup generator. Good luck!
เดี๋ยวฉันเอากุญแจให้ที่เดิมนะก็ต้องไปที่ Home Sweet Home โอ้ย โหมืดจัดมีพลังงานไหนอะที่เดิมใช่ไหมโอ้โหออฟไลน์หมดเลยมาแล้วมาแล้ว ปั๊บกุญแจ Home Sweet Home โอ้ยไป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 ไม่น่ามีอะไรฮะคิดเงินไว้ก่อนไป What เข้าไปได้เหรอ เรียบร้อย What แล้วมือหายไปไหนเนี่ย Deep sleep จริงฮะหลับลึกโอ้ deep จัด What the fuck man มีอะไรแล้วปะวะ วิทยุโอ้ทาเขากด
Tragic news this morning as of 9:45 a.m., local authorities report that the body of a young boy has been found on the estate of the late Elliot Ludwig, an esteemed toy maker and originator of the Playtime Company.
ฮะ
At this time, an identity for the child awaits official confirmation. Found in an upstairs bedroom in a large duffel bag, officers on scene report that the remains appear to have been disturbed. Organs, as well as key bones from the skeletal structure, were reported missing from the body. It is unknown at this time whether this extraction was, in fact, the cause of death.
โหบอกว่าพบศพเด็กฮะ พบศพเด็กโอ้ เฮ้ยเงาอะไรอะแคทแนปเหรอ
Following recent events, Playtime Co. was asked for any comment regarding the discovery. This is what they had to say, quote, "It's sickening.
Bro
Elliot Ludwig was a great man,
เอ้า
and those who knew him understood that he was not capable of violence, let alone what others now claim. He had a deep love in his heart for children like this one, making the actions of whoever planted this body all the more sick. We look forward to clearing his good name, both in the public eye and in the eyes of the law. Stay tuned for more."
โอ้ยนี่เราฝันแน่ๆเลยฮะมันก็บอกอยู่หลับลึกเนี่ยหลับแล้วแหละ ห้องนี้มีอะไรเข้ามายัดเราปะวะยัดเราเราตายเลยนะ ฮัลโหล เฮ้ยแกเจ้ากูต้องหนีแล้วเดี๋ยวรันยังไงอะวิ่งไม่ได้
Despite Playtime's proclamation of Ludwig's innocence, many believe his reclusive and mysterious nature displayed over the previous decades lends suspicion to this claim.
โอ้ย เฮ้ยเอ้าทำไมทาง มันเอ้า เอ้า เอ้าเฮ้ย ใช่เพราะว่าหรือผมคิดไปเอง
When questioned,
ทำไมทางมัน แปลกๆอะ
Ludwig's neighbors indicated that he would often return to his home in strange hours of the night and depart again before sunrise.
What
Some believed he was sick, others that Don't move. Don't move an inch. Playtime Co., it seems, intends to keep Elliot's name within its brand regardless.
อย่า ขยับ อ้าว
What is sure to be a long legal battle will follow.
ทด ลองกับเด็ก ไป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 แคทแนปมันจะเล่นเราแล้วมันจะเล่นในความฝันแล้ว รีบตื่นดิวะ โอ้ย อะไรทางตันนะทางไม่ตัน ทางไม่ตันถึงจะถูกใช่ไหม เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยดิลงไปใช่ไหม มันเดินหนีเราฮะ เอ้าทำไมอ่ะ ฟัก โอ้โคตรมืด อ้าวเรียบร้อยฮะติดอยู่ในเขาวงกต โอ้ my god ทางโคตรยาวโอ้โห มีสองทางให้เลือกเหรอทางตรงมันจะดีกว่ามันมีคอมพิวเตอร์มันแปลว่าอะไรอ่ะตามล่าคุณคืออะไรไอ้ข้างหน้าไม่รู้อ่านว่าอะไรเดี๋ยวใส่คำแปลให้ฮะไม่ต้องห่วง
Get up.
ฮะทำไมเราต้องเดินตามมาด้วยวะเนี่ยเพื่ออะไรโอ้โหความมืดระดับเทพเจ้า Where the heck bro ต้องหาเทปใช่ไหมเนี่ยตอนนี้เทปเอามือเก็บไม่ได้เอา ได้แล้วเราไม่มีมือแปลกๆเลยว่ะเพราะพี่เวทาไม่มีมือ โอเคมา เฮ้ยฮักกี้วิกกี้
Greetings, employees, and welcome to your first day here in Playtime.
ฮะ
We're certain that in the days to come, you'll find your new family here every bit as loving and supportive as your own. Feel free to wander the halls, sit in the mess for lunch, or watch our children play and learn to their little hearts' content. Join the innovationists where the bounds of science are continuously pushed, or join the counselors of Playcare whose diligence and care for our children will help shape a brighter future.
อืม
Just you see. Now, every one of you has your part in that future, so should you come back tomorrow feeling unhappy for where you are or what you've done, worry not, for your supervisor is here and happy to listen. And should you come back years later, your conscience finally getting the better of you,
เฮ้ย เฮ้ย
may you descend into the dark and the dust,
เฮ้ยตัวเรามัน
finding all that awaits you are incomprehensible horrors,
มองเองอะ เฮ้ย
each hungry for your return, each
เมื่อกี้มันก็พูด ถึงการทำงานครั้งแรกอะ แต่
eager that they might find you.
เอาไว้ที่ แปลกๆ
Perhaps they'd smile at you from a shadow, their smiling mouths full of teeth and meat and plastic,
โอ้โห
watching and waiting patiently for their turn at a warm welcome.
เนื้อและ พลาสติก
Or perhaps they won't allow you such time to figure your place in the world you'd left, a world that's theirs now. Welcome home.
เฮ้ย what the ฮะอะไรเนี่ย เฮ้ยคืออะไรอ่ะ วะ ทำไมมันออกมางั้นอ่ะ เฮ้ย อย่างกับ DLC รู้โอ้โหโอ้เฮ้ยเฮ้ยไวจัดเฮ้ยแล้วตายอ่ะเนี่ยเฮ้ย เอ้า